อืม
ต้องขอบคุณพี่หนุ่มสุดหล่อด้วยนะครับผม หล่อแค่ไหน
อ่ะครับ
วันนี้เอาธรรมดาหรือพิเศษ
เหมือนเดิมเมื่อวานพี่
อ๋อ
ใส่ถุงเอาใส่ไปกินเที่ยง
ครับผม
ครับผม
ใส่ถุง ครับ
เอาไก่ตุ๋นสองชาม
ไก่ตุ๋นเนาะ ครับผม
ผมบอกที่สั่ง
ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับคุณพี่ ครับผมขอบคุณมากครับ
อืมตอนนี้แวะมาทุกวันเลย
อืมแวะมา
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรตาม
คิดถึง เออคิดถึง คิดถึงอบตบ้านปกครับผม เอาเส้นอะไรดีครับคุณพี่
เส้นเล็ก
เส้นเล็กไก่เนาะ
อ่า
ครับผม
เอาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น คนละ ลุงก็เอาหมูตุ๋น
ครับผม เล็กหมูเล็กไก่เนาะ มาร้านไหมครับคุณพี่
ใส่ไปก็ได้
ครับผม ระวังรถนะครับคุณพี่
แปลก ไม่หมดเหมือนเดิมฮะ
ครับผม สักครู่นะครับสุดหล่อ
เรื่องมาครับ
ครับผม
วันนี้มาสิบโมงเลย
อืม ช้าพี่หนุ่มตื่นสายพักนี้เนี่ย อืม
เพลียเพลีย
สายมากเลย
พริกพริกเงาเงา
หืม
ผมเอามาแล้วโอ้โห
เอามาแล้วนะ
ผมใส่แค่พริกเดียว
ขอบคุณครับ มาทำอะไรกันครับคุณพี่วันนี้
อ๋อมาติดทอง
อ๋อมาเที่ยวเนาะ
เออมาเที่ยว
ครับปิดทองเคาะ พร
ขอพรหลวงพ่อหน่อย
ครับ
นานๆมาหนนะ
ครับ
นี่ขายอยู่แถวนี้ตลอดเลยนะหรือไง
ครับผมเช้าเช้าจะออกมาตรงนี้ครับผม
อ๋อ บ้านอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่หมู่บ้านเพชรกิจครับคุณพี่
เขตเขตเขตไหน
เขตนี่แน่เขตบ้านปกนะครับผม
อ๋อ
ครับ อยู่ข้างในนี่นะข้างในซอยนะครับผม
อืมยังดีอยู่ใกล้นะ
ครับ ตื่นสายปกติจะมาได้ล่ะวันนี้ตื่นสายครับผม
ฝนตกอากาศเย็น
ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับสาวสวย
อันนี้ใครอ่ะ
เล็กหมูครับผม
ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยว
เล็กหมูแล้วก็เล็กไก่
พริกตำเองเลย
เป็นพริกตลาดครับคุณพี่
อ่ะ
กูเป็นอะไรเนี่ย
เส้นเล็กเส้นหมี่บะม่าบะหมี่วุ้นเส้น เส้นประยุทธ์ก็มีครับผม
โหเส้นประยุทธ์
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ครับผม
ใหญ่ของประยุทธ์
ตามมาละ
ใช่มัน
อุ้ย บะหมี่ไก่
บะหมี่ไก่เนาะ ได้ครับ
ไปผมเลย
แตง
สุดหล่อเอามาม่าใช่ไหมเหมือนเดิม
ครับผม ไม่หมูนะฮะ
บะ มาม่าหมู
ครับไม่มีผักไม่ผัก
ไม่ผัก ครับผม
ขอหมูเยอะ
แป๊บหนึ่งนะอะไรนะ
ชาม
ขอหมูเยอะ
ขอหมูเยอะๆครับผมได้ครับ
มีตังค์ทอนไหมฮะ
ขาดอีกชามนึงนะเนี่ย
อะไรนะ
ขาดอีกชามนึง
สามชามใช่ไหม
เออ
อ๋อครับผมผมได้ยินว่าสองครับคุณพี่ อีกชามหนึ่งเอาไก่หรือหมูครับผม
แล้วไก่แบบเนี้ย
ไก่เนาะ
เอ้ยสูงเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวถือลูก
ครับผม
ยืนวัดดิ
โตเร็วอ่ะ
เอาเลยเอาไป
รถมาส่งปุ๊บเปิดเลย
เอาหนูเอามาหมี่ไม่ใส่ผัก
ครับผม
ใส่ไก่
ได้ครับโอเคแบงค์ห้าร้อย แป๊บนึงครับผมเอาหนึ่งเป็นสักรอบนะ ขอบคุณมากครับผม ได้ไหมคุณพี่
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปที่กระทะใช่ป่ะ
ครับผมได้ครับ
ร้อน
ลูกค้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้
นี่นะครับ
ครับผม
ได้ครับ เนี่ย
แบงค์ห้าร้อยจะมีไหมหนุ่ม ไม่ถามผมเลยว่าผมมีทอนไหม
นี่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ผมว่าไม่น่าจะมีเพราะว่าได้มาสองใบนะครับผมวันนี้
อ๋อเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง
ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่นั่งขอตังค์หน่อย
ว่ามีหมูหรือไก่คุณพี่
เอาหมูดีกว่า
หมูเนาะ
แมวลูกชิ้น
ไม่ลูกชิ้นนะ ครับผม สาวสวยเอาไก่เนาะ
โอ้
<laughs>
ใส่หมูเอ้ยใส่ลูกชิ้นด้วย
ใส่ลูกชิ้นด้วยเนาะครับผม ไม่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยเสียงอะไรดังตุ๊บ
ดังก๋วยเตี๋ยวหวานก็ เป็นไร เป็นไร
นี่ฮะ
มันดังเฉยๆมันไม่เจ็บหรอก
ขอบคุณมากครับสุดหล่อ
ใครบอก
มันดังเฉยๆอืม อืม เป็นไรแสบลิ้นเหรอ
โอ้ว้าวน้ำเชื่อมไหมเนี่ย
มันดำเฉยๆดูดูดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
มันดำเฉย
อันนี้เทียบมัน มันพันละ พันเลย
มันมันไม่เจ็บมันดำเฉยๆอ่ะลองดู
เอิร์ธไม่ใส่พริกเลยเหรอ
นี่ครับผม
ไม่ใส่
ไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณมากครับผม
วันนั้นแค่ยีแสบท้องเลย
ดำเฉยๆมันไม่เจ็บ
สาวสวยผักไหม
no
โบงลัง อุ้ย
มันดำเฉยๆไม่เจ็บ ทำไมซีอิ๊วขาวเป็นสีดำ
อะไรซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวมันเป็นสีดำ
นั่นน่ะดิ แล้วมีอะไรอีก
น้ำยาล้างจานล้างถ้วย
คุณแม่ไปไหนคุณแม่
อยู่ในห้อง
แล้วคุณแม่ไม่กินเตี๋ยวเลยนี้
แม่อิ่ม
เฮ้ย อิ่มแล้วด้วยเหรอ
แม่ แม่เขายังไม่ได้กินเลยเลยแม่เขาอิ่มแล้ว พอเช้ากิน
อิ่มกับลูกว่ะอิ่มอกอิ่มใจกับลูกอ่ะ
ผักชีได้ไหม
ใส่เปล่า
สาวสวยไม่เอาพริก กระเทียม
โอ้ไม่เอาอะไรเลยเหรอเอย
ไม่เอา
ครับผม
เอาน้ำด้วยดิ
เอาเอาน้ำเนาะครับผม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับผมสาวสวย
เสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ น้ำตาลไปไหน
ผงชูรสน้ำตาลอยู่นี่
ไปละ ผมเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับ ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube นะครับผม สวัสดีครับ